สสดีมาชิกท่านนะครับวันนี้มานําเสนอครับนำมัเสนอครับสีแยกไก่โยชินครับสีแยกไก่โยชินงนี่นำเสนอสีแยกรถโยชินนะครับขาแดงครับหนูเลีขาแดงนะ้หนู อันนี้หน้าสอนอรครับหน้าสอนอรัตโยชินหน้าสอนอรัตจโยชินพอดีผ่านมาเจอครับและนำเสน,เนอเยี่ยมชมชื่นชม่อยครับในปัน้าทีของเจ้าหน้าที่ของสอนอจราจรรัตโยชินมีสองฝั่งเลครับมีสองฝั่งประชาชนผ่านไปผ่านมาก็ ใส่หมวกกันน็อกไปด้วยแล้วครับยังชมครับยังชมสองฝั่งฝั่งฝั่งเลยนะครับถ้านหนฝั่งฝั่งเลยนะครับตรงนี้จะเป็นคางมาลายนะครับทางมาลายอยู่ที่นี่ลยครับผมของฝั่งแลครับ อ่าแล้วน้ำเหนือครับน้ำเหนือครับน้ำเหนือโอเคตรงนีฝั่งขอะไรคงมันก็เป็นคุ้มซอยออกมาอีกฝั่งครับนี่ก็คางมอลายฝั่งเลยนะเราไปฝั่งแล้วครับเป,เป็นการขุดขันพิน,นัยจราจรเราก็ไม่ต้ดัดหนุนนะครับใส่หมวกกันน็อคมาด้วยนะครับเราก็มานำเสน,เนอครับนำเสน,เนอสวัสดีพี่พี่ท่านด้วยนะครับ ผมตกไปโปอยครับผมตกไปโปอยแต่ก้างกน,นขยันอยู่นะเยยนชมครับเยี่ยมชมเยี่ยมชมครับเห็นไหมอันนี้พื้นที่ขาวแดงครับขาวแดงหมดเลยนะเนี่ยอันนี้คือคาเข้าสนอเ่ยคาเข้าสอนอนะเข้า,ขาสอนอ,นาสอ,นอสการกดขันวินัยจราจร น่าจะเป็นระเบียบใหม่หรือไม่การยิหนหยักนะครับภาษาชาวบ้านเขาเรียกการยืหนหยักจับนะภาษา,า,าเขาบ้านเขาเรียกว่าการยิหนหยักจับนะตรงนี้แต่ภาษาขลาสก,การคือปวดขันที้นายจะาจรครับนะครับผ่านมาแล้วผ่านมาผ่านมาน,ะาน,มามานี่จะเป็นทางเข้าเลยจะมีสองลายนะครับดีกองโค้งพอดีนะโค้งไ,ไปพอโค้งมาก็เจอเลย โผลมาก็เจอเลยครับโคล่มาปุ๊บเจอปั๊บเลยเนี่ยมันเป็นคางมาลายท่านจะยืนตรงคางมาลายหมดเลยไหมนี่คางมาลายนะครับทางมาลายมาทางมาลายนี่จะเป็นคางมาลายครับดากระจายครับดากกระจายยืนดักสี่แยกดากกระจายครับ พุกกลมไหยครับพุกกลมสวัสดีพี่ๆครับด้วยนะครับโอ้ยจะเป็นคางเลยรบ้างตรงนี้ก็เป็นคางม้าลายนะครับอีกคางม้าลายคางม้าลายคางเข้าคางเข้าคางทองน้ำเหนือครับน้ำเหนือครับแล้วก็ดูไปแล้วครับสีแยกและจูบินครับสีแยกและจูบิน ครับครับมาปลายฟานมาก็ผมวกกมวน็อกไปด้วยนะครับเราก็ไม่เป้คนคนทำผิดนะครับเราก็ประชาสัมพันธ์ให้สวนหมวกน็อกไปด้วยนะหน้าสอนอสีญาติระโยชนเลยนะครับหน้าสอนอครับหน้าสอนอเลยนะครับบวกสองใบนะครับบวกสองใบใบเยอะม่ผ่านนะครับ ไฟเดียวไม่ผ่านนะครับมีขบลมครับขบลมเขาลครับรถขาวแดงนะครับหนุนเรือรถจีนขาวแดงหนุนทางโค้งทางเลี้ยวนะครับทางเลี้ยววยนะครับหนุนเห็นไหมครับขากระจาสัมพันธ์นะครับสีแยกนัดโยชีนะครับมีกำหนดเป็นบัตรหน้าที่อยู่แล้วครับ ก็ผ่ายไปผ่านมาก็สตุมมกขโมกกระนกไปด้วยแล้วครับเอาผ่านก็เรียบร้อยแล้วครับฝน,กบนบตกไปโปรยครับฝนตกไปโปรยไปโปรยครับสวัสดีสมาชิกเพื่อนละครับเด,ดี๋ยวดูกันเล็บอันนี้ออกมาจากสใส คงแยกแล้วรเดี่ยเลี้ยวมาเลี้ยวขวาเลยครับเจสิแยกสวัสดีพี่พี่เลยนะครับอ่าสนับสนอครับสนับสนุนครับสนับสนุนคนนำคำพูดคำดีครับเราก็สนับสนุนไปแล้วครับนัาที่ไปบัตรนักที่ไปแล้วครับเราไม่ไปสอบถามนะครับ เราเย,ยือนไก่หาอำนวยความสะดวกาการจูปาด้กี่ไปนะครับห่างอันนี้ขาวแดงครับขาวแดงขาวแดงเนี่ครับท่านเรียกประชาชนจอดขาวแดงนะเดี๋ยวไปที่วัขาวแดงครับนี่ขาวแดง ไปนะครับตัวไปครับเรานำเสนอครับนำเสนอครับเราก็กระจายไปบรรทัดชี่ไปครับอยายางแข็งงเราก็นำเสนอครับเราไม่ไปก่อกลัวนะครับผมจะอยู่บนต้นป่านะครับเรื่องเวลาผมกโอเคนหน่อยแล้วครับเดี๋นะครับ <ELL> าน้ำตาสัมพันธ์นะครับป้ำตาสัมพันธ์ย่าัาตโจกินนี่ตากระจายนะครับตากระจายภาษาชาวบ้านเคยยินหยักจับนะครับแต่ภาษาพลังการคือปวดขัดวินัยจราจรนะครับนะครับเห็นขาวแดงทั้งหมดเลยครับนี่ขาวแดงทั้งหมดเลยนะเนี่ยขาวแดงหมดเลยนะครับเนี่ย ครคับอันนี้ก็อันตรายครับเนี่ยรถเลี้ยวไปเลี้ยวมาเนี่ยเห็นไหมอันตรายเนี่ยอันนี้เราไม่ขายหน้าประชาชนนะรถเลี้ยวไปเลี้ยวมาเนี่ยอันตรายรเป็นทางโค้งครับบอกกะนัองเสนเอครับต้งเสือไปครับไปสังส่งครับออกไปสั่ง ไอโน่ใบปัดปีนัยมาปะครับเป็นใบสั่งมือครับไปสั่งมือใบสั่งปืในใบสั่งมือครับกระไลครับพอกเลยเนี่ยกรายรถกลางโค้งครับนี่ ต่อดเองนะบ้าน้งโค้งท่านเลี้ยงอันนั้นโซนไหนบ้างรถโอ้น่ากลัวครับหอกเลยน่ากลัวดูไว้แล้วครับอเอ้ก็นำเสนอไว้ครับเป็นอันนี้เป็นทางมะลายนะครับทางมะลายไปสั่งใบเดียวครับไปสั่งใบเดียวไปสั่งใบเดียวนะครับ เป็นใบสั่งใบเดียวนะฝันปรับเป็นนิ้นันไม่มีนะไม่เห็นนะเห็นแค่ใบสั่งใบเดียวนะผมไม่แน่ใจว่าเขาปั๊มหรือเปล่าของพี่ได้ไปสั่งใบเดียวใช่ไหมมีไปสั่งใบเดียวนะป่ะเป็นใบสั่งใบเดียวนะครับเป็นใบสั่งใบเดียวนะไม่เห็นเอกสารปรับเป็นนิ้นันนะผมไม่เห็นเอกสารนะ รับไปพี่นะผมไม่เห็นนะผมเห็นแค่ใบสั่งใบเดียวนะไม่ได้ฉันอัดฝาบอยู่ในใบสั่งก็ได้นะผมไม่ไไม่ทราบนะแต่ถามอาจารย์ชนที่โดนคือใบสั่งใบเดียวนะผมใบสั่งใบเดียวครับอ่าแล้วนําเสนอครับนาเสนอไะไครับเป็นใบสั่งมือนะครับ ตรงนีาไปใบสั่งปรับปรับไปวิน,นัย้วยนะครับอันนี้ไม่มีนะครับผมผมไม่เห็นนะเห็นไม่สั่งใบเดียวนะ่านอาจจะปัดอยู่ในฝั่งใบสั่งก็ได้นะตูไป,นะตไปนะครับไปนะครับรอคอยเดินไปฝั่ง้นครับไปฝั่งลนครับเจนครับหมดเยอะครับ กับทีมพิทักษ์นะครับสีแยกกันโยกสีนครับสีแยกกันโยกสีใครไม่ชอบไมต้องเข้ามาดูนะครับผมนำเสนอนครับนำเสนอผูกผิดก็ปไปคำผิดนะครับตำรวจคำนี้ก็นำเสนอครับนะครับมีฟังแล้วครับเนี่ เออเตือใบสั่งมาครับใบสั่งแหละใบสั่งมาปุกหนึ่งแต่ไม่เห็นมันใบป,ปักปีในนะเขียงก็ใบสั่งใบเดียวแต่อาจจะปั๊มอยู่ในในใบสั่งก็ได้นะเพราะผมไม่เห็นนะไม่แน่ใจนะผมไม่เห็นผมไม่แน่ใจนะดูไปนะครับสีงแยกไนระ่จริงครับ เอาครับแล้องมีป้ายแล้วครับเยินดีกว่าครับสบายกว่าครับเยนตามสี่แยกครับน่าจะเป็นระเบียบของสอชรนะครับเจียบใหม่นะผมว่านะว่าน่าจะเป็นระเบียบใหม่ของสอชนะเพราะส่วนมากจะเยนตามสี่แยกอย่างเงี้ยกพื้นที่เลยเนี่ยสามสี่แยกกม เส้นขาวแดงนะครับแันที้หน้าสนอแล้วครับผุกไกลครับหน้าจะไปเสียก็ปรับก่อนหรือไม่อม่ากำลังเจรจญตากระจูนะครับรอยู่ไกลนะครับเราซูไมไปครับไกล แยกกัดนโจมดีนะครับหนุนไปยสลนะครับประชารำคาญนะครับผ่านไปผ่านมาสี่แยกกันเจมตนะครับใส่หมวกกันน็อกสองใบนะครับอ่ะ

ส่วนมาก,คน,มมนกค,คนไม่ใส่หมวกกันน็อกเยอะครั okay, บคนไม่ใส่หมวกกันน็อกเยอะเห็นปะส่วนมากจะโดนหมวกกันน็อกนะหมวกกันน็อกงั้นเลยผูกผิดือว่าเป็นการผิดครับเขียนไม่สั่งไปครับสสวัดีพี่ๆด้วยนะครับผกผิดก,ก็เขียนไม่สั่งไปครับ อะไรดูการมีปาทแรกจริงไหมนะครับของนี้จะเป็นเส้นขาวแดงหมดเลยครับเนี่ยเส้นขาวแดงหมดเลยนะตรงนี้จะเป็นแยกครับนี่แยกใหญ่สวัสดีพี่พี่นี่เลยนะครับอ่านำเสนอครับนำเสนอครับตำรวจการเมีแล้วก็นำเสนอครับแข่งขังแข่งครับ ชั่วโมงนี้แหละไม่ร้อนครับเพราะฝนจะตกครับแต่ยังไม่ตกนะอยนี้แดดยังไม่ร้อนนะครับแบบไปโปอยไปโปอย,ปอย,ปอยอครับมันจะปรยโป,ย,ปยหน่อยดูไปนะครัดูไปนะครับ นำเสนอครับเรานําเสนอข่าวขําวคำดีครับข่าวข่าคำดีเราก็นําเสนอชิ้นชมไปครับชิ้นชมไปครับชิ้นชมไปครับนะครับโ่ว ขาวแดงดแนี่แหละครับลุงไปมาเ้นน์รสายขาวแดงแครับซ้ายมือละครับเดีย๋ยวไปสั่งจอดขาวแดงแล้วครับสีแยกวัดเจ้าชินครับจราจร สอนอะโปรหทย์โยชน์ไม่ทีนะครับ น่าจะไม่มีเอกสารหรือเปล่าครับจากใส่ทะเบียนนะคันเนี้ยโดนล,ลากเข้าไปแล้วครับโอนเข้าไปต่อนอแล้วครับไม่แน่ใจเข้ามาโดนอะไรแต่มีป้ายทะเบียนนะหรืออาจจะไม่มีแบบสี่โอ้ายประจานต้น,นแล้วไดเพื่แลหนูโอ้เส้นําเงินไดู้ิรแล้น ของรถรถตู้รถลากคนดูแล้วครับรถลากเข้าไปสอนอแล้วหนูรถเข้าไปสอนอแล้วครับถ้าจะยึดรถก็ต้องมีใบตรวจยึดะครับแต่ประชาชนลงเงินดูแล้วหนูมที่เซ่น้ำเงินหนุ่มจะไปดูแล้วลตถ่านลากรถเข้าไปสอนอรู้แล้วครับลน าอนออแล้วนนันี้เราไม่แน่ใจว่าโดนอะไรนะครับพี่เขาเดินไปดูแล้วหนต่ในข้างในแล้วอาจจะจี่ลากไปในสอน,อนแล้วไม่แน่ใจว่าโดนอะไรนะ แยกนัชโยคินครับตรงนี้จะเป็นทางโค้งไงทางโค้งใช่ไหมครับเดี่ยวซ้ายมาเส้นรัชดาเนี่ยโค้งมารัชดาโค้งมาเส้นรัชดาเดี่ยวมาซ้ายจะเจอเลยครับนี่จะเป็นเส้นรัชดาโค้งมาเจอเลยนะ ลำพานนะครับไปมวกขนนกอปด้วยนะครับเราก็นําเสนอครับลูกผิดว่าไปกามผิดนะครับตรงนี้จะเป็นสี่แยกใหญ่เนี่ยเส้นทั้งเส้นเลยนะครับตรงนี้ไปแล้วน่าจะวอร์สิบสี่ละเพราะตัดเดียวครับกดขันตัดเดียวนากดขันตัดเดียวครับมานำเสนอครับสี่แยกแล้วจบจริงครับ อ่าตุกผิดเะว่าประการผิดครับเราไปเสนอหนุกคนขําผิดนะประชาสมคัญด้วยใส่หมวกันน็อปครับของใบนะครับเส้นนี้หาว่าเรามาสนับหนุนคนขําผิดเราไม่ได้สนับหนุนคนขําผิดชครับตามดีเราก็ชิ้นชมครับเนี่ยเราก็มาชิ่นชมนำเสนอให้แล้วครับเื่นงชมนำเสนอนครับรถตู้นั้นไม่จบอีกครับ นานแล้วขอ,อติ๊ตีครับเข้าโรงพักไปแล้วครับเข้าสอนอ,อไปแล้วครับน่าจะได้เวลาครับเพราะรบเดียวครับไม่ถึงประมาณครึ่งชั่วโมงได้ขับขันประมาณครึ่งชั่วโมงได้น่าจะเป็นระเบียบนะของซองขอชอขอช,อ,ขอ,ชอนะผมว่าระเบียบใหม่เป็นระเบียบใหม่แล้วครับน่ะ นี่ครับแยกหน้าสอนอหน้าสอนอเลยหน้าสอนอเลยไปหมดแล้วครับพอสี่แล้วครับน่าจะหมดเวลาครับหมดเวลาเนี่ยอ่านแล้วเดี๋ยวเราจะไปแล้วครับเพราะเจ้าหน้าที่ไม่มีแล้วไปหมดแล้วครับนี่ไปหมดแล้วพอสี่แล้วครับหมดเวลาแล้วครับหมดเวลาไม่ได้ดีนะครับเขาหมดเวลาไปดีเลิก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 เวลาไปดีเลิกงานไปดีสวัสดีพี่ๆด้วยครับนั้นเราขอ จบไร้แค่นี้นะครับเราจะไปทำฟุตะต่อสวัสดีครับ